ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือตั้งค่ามาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์หรือว่าตามนักแข่งนั่นเองครับเนาะและวันนี้ถ้าพี่พูดไปไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับเพราะว่าหลายคนขอมาเยอะมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะโคตรๆกันไปเลยนะครับเนาะนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็จะเป็นทางด้านของ อาร์ ยู โอ เค นะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่ได้ตั้งค่าของ อาร์ ยู โอ เค แผ่นใหม่ล่าสุดมานะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ ตั้งค่า อาร์ ยู โอ เค นะครับเนาะก็เป็นคลิปนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับและคลิปนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับว่าถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ต้องฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของ อาร์ ยู เค นะครับวันนี้มีมาให้แน่นอนนะครับเนาะตามคำเรียกร้องหรือว่าตามคำขอแน่นอนนะครับเนาะก็มาให้แน่นอนนะครับขอรายได้อย่างนั้นแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าพี่จัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับทุกคน มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ อาร์ ยู เค นะครับเนาะพี่ทูยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้จริงๆนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับเนาะ อาร์ ยู เค ใส่เป็นศูนย์นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้ามือถือใส่เป็นศูนย์นะครับในคอมใส่สองร้อยนะครับเนาะก็สวนกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า อาร์ ยู เค เขาเล่นในคอมนะครับทุกคนต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่จะมาปรับเปลี่ยนให้ใช้ในมือถือได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ อาร์ ยู เค ตั้งนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสามารถตั้งตามได้แน่นอนนะครับเนาะและพี่ไป test มานะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ดีนะครับเนาะออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับต่อมากล้อง red dot นะครับกล้อง red dot ให้เราใส่อยู่ที่แปดสิบนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากล้อง red dot นะครับถ้าใส่ประมาณนี้นะครับจะเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะไม่เกี่ยวกับ อาร์ ยู เค นะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นความคิดส่วนตัวพี่นะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็เข้าหัวดีมากนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะ อาร์ ยู เค ก็ตั้งประมาณนี้นะครับและเข้าหัวดีจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อย สามสิบแปดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่า scope คูณสองก็ดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะเวลาซูม scope ไปแล้วก็ดึงหัวได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนง่ายๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับสามารถใช้ได้จริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเนาะหนึ่งห้าหกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งห้าหกได้เลยนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับเนาะถ้าทุกคนอยากตั้งก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นมุมมองอิสระนะครับให้ตั้งอยู่ที่สองร้อยได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมเป็นของพี่แล้วกันนะครับพี่เอาให้แล้วกันนะครับเนาะก็คือมันอาจจะใช้ในมือถือได้นะครับเพราะว่าของ อาร์ ยู เค นะครับเขาเล่นในคอมอาจจะใช้ในคอมได้นะครับเนาะแต่ก็ถ้าใช้ตามพี่นะครับสามารถเล่นในมือถือได้นะครับเนาะอันแรกนะครับให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่สามให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่สี่ให้เปิดอันที่ห้าให้เปิดที่หกให้เจ็ดให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่แปดให้ปิดนะครับอันที่เก้าให้เปิดนะครับเนาะเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะจะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากตั้งก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่แจกให้แล้วกันนะครับเนาะพี่แถมให้แล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะนี่เลยนะครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับมีสามขนาดนะครับมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่สี่สิบเก้านะครับเนาะมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับตั้งอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับมือถือที่แบบว่าเล่นใน iPad หรือว่าในคอมนะครับที่มีขนาดหน้าจอใหญ่นะครับเนาะตั้งอยู่ที่หกสิบเก้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะส่วนเรื่องกราฟิกนะครับเอาเป็นว่าพี่แนะนำเลยแล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางราบลื่นหรือว่ามาตรฐานมือถือแรงตั้งระดับสูงหรือว่าระดับ max ไปได้เลยนะครับส่วนเรื่อง ดี พี ไอ อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้งนะครับตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็จะได้ตามนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าตั้งค่าโคตรดีนะครับเนาะแล้วก็ RUOK นะครับเนาะก็ได้ test ให้ดูแล้วนะครับเนาะว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับเนาะส่วนเรื่องตั้งค่า พี ทู ยังไงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับที่หาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับก็ดีนะครับสำหรับตั้งค่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้พี่ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าและมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเนาะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย